อันนี้ขับเล็กเล็ก
ฮัลโหลแม่อุครับ มังกรกำลังโทรศัพท์อยู่ครับ ไหนมังกรลุกขึ้นสิ <laughs> มังกรกำลังโทรศัพท์หาแม่นะครับแม่อุฮัลโหลฮัลโหลอีกอ้าวกินส้มอ่ะส้มอ่ะ กินส้มก่อนนะครับแม่อุมังกรจะกินส้มครับเออวู้ มังกรขึ้นอยู่กระได นั่ง อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อย เอาอีกไหมครับ อีกไหมครับ ทิ้งใส่ขยะ อย่าทิ้งอย่าทิ้งข้างนอก
ไม่กิน
ไม่กิน ฮัลโหลแม่อุถามแม่อุถึงแม่อุครับ แม่อุครับทำอะไรอยู่ ให้มันเรียกแม่อุไหมครับทำอะไรอยู่
ยาย
ครับ มังกรยืนโชว์อยู่ในกินไรครับแม่อุ
ยาย
ถือโทรศัพท์ยายแอนไว้ไม่ให้ยายแอนนั่นนะถือโทรศัพท์น้อยๆมันว่ามันน่ารักโทรศัพท์มันอยากได้โทรศัพท์ยายแอนถือวิ่งมาเลย
ยาย
ยายแอนคุยกับเพื่อนมันก็ไม่ได้แย่งเอาของเขาแย่งมาถือไว้เลยไม่ให้ยายแอนเลย
ไม่ให้
มังกร ไม่ให้ยายแอน
อายิ้มหล่อๆนะคร
ยิ้มหล่อคัรับยิ้มหล่อ
บเอ
เย้
เออ
เย้
เออ
เย้ เย้เย้
ยิ้มหล่อๆ
ยิ้มหล่อๆให้ตาดู
เอายิ้มอีกหล่อๆอีกครับเอ
เย้เย้
<laughs>
จริงจริงจริง เอาเจรันเจนเจรันเจนอ่ะเจรันเจนเจนเจรันเจนอย่าอมมืออย่าอมมือสกปรกมือสกปรกไม่อมเอาออก เรียกตาดิเรียกตาดิ คุณตาครับ
คุณได้ทางครับ
เฮ้ย คุณตาครับเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยเหนื่อยครับ
ไปตลาดได้เงินเยอะไหมครับคุณตา ตลาดคุณตาไปขายข้าว ตาไปขายข้าวได้เงินเยอะเลย
รถ รถไฟแต่เอ็นหาย
รถไถตาแอนหายอยู่ในบ้านนั่นแหละ
ยาย
ครับ
ยายอูสูง
เออบางบอลอยู่สูง
อีไอ อีไอโอ อีไอโอ
อี ไอ โอ
ดาดาไป ไปดาไปดับแต่บนน้ำ
ตาไปตัดหญ้า รถ
ฮะ
ร้องเพลงสิร้องเพลงรถไฟบ๊อบสิ แล้ว
ยายยายยาย
รถไฟบ๊อบไป
ยาย
ให้รถรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในป่าเร็ว
ยาย
ครับ
ยายยายเราดาวอยู่ชุงแหละ
รถตายอยู่ชุงแหละ
รถตายตายตายเองยาย
อืมรถไฟอันใหญ่ๆ
ไม่ดู